มันต้องมีความกระหาย อยากที่จะมีความมุ่งมั่นมีเป้าอ่ะเฮ้ยฉันทำได้เราต้องทำได้เราอยากที่เราจะรวยอ่ะคนอื่นทำได้เราก็ทำได้ คิดแล้วก็ต้องทำคุณคิดนะวันหนึ่ง100
ค่ะ
เรื่องนะแต่คุณไม่ทำสักอย่าง
ค่ะ
มันก็ไม่เกิดผมเหมือนสะกดจิตตัวเองอะว่าเฮ้ย ต้องทำได้ถอยไม่ได้แล้วหลังชนหลังไม่ให้ชนฝานะหลังชนเหวแล้วอะถอยไปก็ตายแล้วใจผมนะคุ้มตั้งแต่วินาทีแรกที่ทำแล้ว ถีบตัวเองขึ้นมาทุกคนเนี่ยคิดได้แต่คิดแล้วต้องลงมือทำบางคนเนี่ยมีโปรเจกต์ตลอดเวลาแต่ไม่เคยลงมือทำเลยอย่างนี้นะไม่เกิด
ค่ะ ค่ะ
อย่างสมัยก่อนตอนผมเริ่มทำธุรกิจเนี่ยปัญหาผมเยอะเวลาเจอปัญหาต้องไม่ท้ออย่าไปหมดหวัง
ค่ะ
เมื่อปัญหาเกิดขึ้นคุณต้องคิดเลยนะอันดับแรกทำยังไงที่จะแก้ปัญหานี้
ค่ะ ค่ะ
อันดับที่สองคือคิดว่าจะทำยังไงไม่ให้มันเกิดขึ้นซ้ำสอง ต้องดูตัวคุณเองด้วยว่าพลังเราเนี่ยมีประมาณแค่ไหนเราจะทำยังไงให้เราไปได้ถึงเราอาจจะมีหาคนมาช่วยหาใครมา
ใช่ ค่ะ
support หรือมีวิธีต่างๆแล้วแต่ละคนอาจจะมีวิธีที่ไม่เหมือนกัน ถ้าคุณมีปัญหานะคุณต้องบอกกับตัวเองว่าเนี่ย คืออีกปัญหาหนึ่งที่กำลังจะผ่านไปอย่าไปจมกับมันเดี๋ยวมันก็ผ่านไปทุกปัญหามันแก้ได้อย่าไปท้อสู้ไปเดี๋ยวก็ผ่าน